สวัสดีครับ มาพบกับช่างน็อตแล้วครับ มา test งานก่อนส่งลูกค้าเหมือนเดิมครับ วันนี้มา test 4ตัวครับ มีงานชิงชัน2ตัวนะครับ แล้วก็งานประดู่แดง2ตัวครับ มีปีก 55 2ตัวครับ ปีก 50 2ตัว เป็นศูนย์หน้า fiber optic ทั้งหมดนะครับ เป็นงานกายล็อกบนแลกเกอร์ 2K ครับ นี่ครับ มาดูงานใกล้ๆหนะครับ งานแลกเกอร์ 2K นะครับ งานเงาๆ ตัวนี้เป็นชิงชันนะครับเนี่ยครับปีก 55 นะครับ มา test งานก็ส่งลูกค้าเหมือนเดิมครับ รอรับชมทีละลำกันเลย ยิงไม่โดนสักกระบอกหรอกพี่ ไม่แม่น รอชมครับ ลำแรกครับ เนี่ยครับบอกที่หนึ่งผ่านไปครับ นี่ครับกระบอกที่สอง ชิงชันครับ นี่เรียบร้อยนะครับบอกที่สอง กระบอกที่สามครับโยนเป้าก่อน นี่ครับกระบอกที่สามหลังค่อมนะครับ กระบอกที่สี่ครับ ยิงรัวๆไปเลยคนเดียว นี่ครับกระบอกที่สี่ครับ เข้าเป้าครับผมสวยๆทุกกระบอกครับงานแล้วก็ 2K เป็นงานประดูแดงงานชิงชันลูกค้าคนไหนสนใจติดต่อช่างน็อตนะครับได้เลยพี่ ติดต่อโดยตรงครับเบอร์โทรศัพท์ 0928028954 ครับฝากไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใน YouTube ไปด้วยครับใน TikTok ฝากเข้าไปกดติดตามมาด้วยนะครับผม มา test งานให้ชมครับเดี๋ยวออกไปส่งช่วงบ่ายนี้นะครับ นี่ครับงานได้สวย4ลำครับ นี่ครับปีก50นะครับผม งานได้สวย สนใจทักแชทกันเข้ามาได้ครับคิวไม่เยอะแล้วครับตอนนี้ ไปแล้วครับมา test งานให้เรียบร้อยคุณลูกค้าไปแล้วครับผมสวัสดีครับ